สวัสดีครับ ความเบิ่มเบิ่มคือลืออย่างหนึ่งในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย คือการที่ The Rock comeback กลับมาขึ้นปล้ำอีกครั้งนะครับ โดยบทบาทของ The Rock คือการเข้าไปพัวพันกับเรื่องราวความบาดหมาง ระหว่างโรมันเรนกับ Cody Rhodes ทำให้ต้องมีส่วนร่วมใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ โดยหลังจากนั้นเนี่ยแฟนมวยปล้ำก็เฝ้ารอการปรากฏตัวครั้งต่อไปของ The Rock แบบใจจดใจจ่อสุดๆไปเลยนะครับ เดิมทีมีข่าวลือว่า The Rock เนี่ยมีโปรแกรมที่จะไฟกับโรมันใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ แต่เมื่อไม่นานมานี้มันดันมีรายงานข่าวที่ขัดแย้งกันรายงานออกมาว่าณเวลานี้เนี่ย The Rock ไม่มีกำหนดการการทำงานใน WrestleMania ปีหน้า ซึ่ง WWE ก็กำลังวางแผนต่างๆไปในทิศทางนั้นนะครับ แต่ก็พร้อมที่จะกลับลำชนิดเลี้ยวหักศอกได้เช่นกัน ถ้าหากว่า The Rock สามารถมาร่วมงานได้ ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้แฟนมวยปล้ำใจแป้วเลยนะครับ เนื่องจากหลายคนเฝ้ารอการกลับมาของ The Rock เพื่อมามีส่วนร่วมใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ซึ่งถ้าข่าวลือที่ว่ามาเป็นจริง บอกได้คำเดียวเลยว่าเจ๊งยับยับแน่นอน เพราะไม่ใช่แค่แฟนมวยปล้ำจะต้องผิดหวังเท่านั้นนะครับ แต่ WWE เนี่ยก็จะได้รับผลกระทบในแง่ลบไม่น้อยเช่นกัน และนี่คือความงามไส้ ถ้าหากว่า The Rock ไม่มาร่วมใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด การขาดหายไปของพลังดารา WrestleMania คือโชว์ที่ได้ชื่อว่ายิ่งใหญ่ที่สุด ดังนั้นไม่ว่า WWE จะมีไม้เด็ดพลังเดือด อึ้งทึ่งตะลึงโลกอะไรก็ตามที่ซุกไว้เนี่ย ก็จะต้องขนมาโชว์กันแบบไม่มีกั๊กนะครับ ที่ผ่านมาเราจึงได้เห็นการปรากฏตัวของคนมีชื่อเสียงมากมาย ไม่ว่าจะทั้งนักมวยปล้ำหรือว่าคนดังจากวงการอื่น รวมถึงการประกบแมตช์การปล้ำชนิดเบิ่มๆคือลือ ก็มีให้เห็นใน WrestleMania ตลอดเวลาเช่นกัน The Rock เป็นทั้งนักมวยปล้ำและดาราเบอร์ใหญ่ในวงการฮอลลีวูดชนิดไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ทุกการปรากฏตัวของ The Rock ใน WWE เนี่ยก็มักจะสร้างทั้งกระแสและสีสันทุกครั้งไป ดังนั้นถ้าหากว่าใน WrestleMania ปีหน้าเนี่ย The Rock ที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นดาราเบอร์ใหญ่ที่สุดของสมาคมไม่มาปรากฏตัว มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อความน่าดึงดูดโดยภาพรวมของโชว์ได้เลยนะครับ โอเคแหละ แม้ว่าหนึ่งในไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นใน WrestleMania ปีหน้า ก็คือการที่มันจะเป็น WrestleMania ครั้งสุดท้ายของจอห์นซีนานะครับ รวมถึงน่าจะมีคนดังหรือนักมวยปล้ำชั้นนำยกโขยงมาปรากฏตัวกันให้ลืม แต่การขาดหายไปของ The Rock เนี่ย มันก็น่าจะทำให้เกิดช่องโหว่รูเบอร์ขึ้นมานะครับ ชนิดที่ว่าไม่มีใครสามารถมาทดแทนได้เลย ส่งผลกระทบต่อเนื้อเรื่อง ย้อนกลับไปในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย The Rock ที่ return ตั้งใจมาเปิดศึกกับโรมันเรน ถูกกระแสกดดันจากแฟนๆ ทำให้ต้องย้ายฝั่งมาเปิดศึกกับ Cody Rhodes แบบดุเดือดใช้ได้เลยนะครับ และแม้ว่าสุดท้ายแล้วแก๊ง Bloodline ของ The Rock กับโรมันจะเป็นฝ่ายพ่ายไปใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบ แต่ The Rock ก็ยังทิ้งปมเอาไว้ให้แฟนๆ ต้องมาตามกันต่อทั้งในศึก RAW หลัง WrestleMania รวมถึงช่วงท้ายของศึก Bad Blood ที่ผ่านมาด้วย ถ้า The Rock ไม่มาปรากฏตัวใน WrestleMania ปีหน้า มันก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินเรื่องราวที่มีการวางแผนในระยะยาวมาเป็นอย่างดีนะครับ เพราะอย่างที่บอกไว้ข้างต้นว่า The Rock เนี่ยคือคนที่มีส่วนกับเส้นเรื่องของแก๊ง Bloodline และความบาดหมางระหว่างโรมันกับพี่โคดี้ใช้ได้ทีเดียว สมมติว่าถ้า The Rock พลาดการมีส่วนร่วมใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จริงๆ มันก็คงจะทำให้การเปิดศึกและเรื่องราวการดำเนินเรื่องที่กำลังเดือดปุดๆเย็นชืดลงไปแบบน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ กลายเป็นว่าสิ่งที่สู้สาสร้างหรือว่าปูทางมาเป็นอย่างดีเนี่ยก็ต้องมาพลอยสูญเปล่าไปแบบดื้อๆ ซึ่งก็คงจะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ ถ้าหากว่าความพีคของเรื่องราวทั้งหมดจะโดนโยนทิ้งไป ไม่มีการนำมาใช้ทั้งๆที่เตรียมการเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี ขาด Dream Match ใน WrestleMania การ return ที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันได้หยอดการ fight กันระหว่าง The Rock กับนักมวยปล้ำชั้นนำสองรายเอาไว้นะครับ ซึ่งล้วนแต่เป็น Dream Match ทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับ Cody Rhodes ซึ่งก็เกิดขึ้นไปแล้วเล็กน้อย แต่มันก็ยังไม่ใช่การซัดกันแบบตัวต่อตัวนะครับ อีกแมตช์ที่มีทั้งความใหญ่และน่าสนใจไม่แพ้กัน นั่นคือการ fight กับญาติของตัวเองอย่างโรมันเรน ซึ่งก็อย่างที่บอกไว้ในข้อที่แล้วนะครับว่านี่คือเจตนาจริงๆ เป็นเจตนาแรกสำหรับการ comeback ของ The Rock ด้วยซ้ำไป แต่สุดท้ายก็มีเหตุเภทภัยทำให้แผนต้องมีการเปลี่ยนไปนะครับ The Rock ปะทะพี่โคดี้หรือ The Rock ปะทะโรมัน มีการคาดกันว่าแมตช์ใดแมตช์หนึ่งในสองแมตช์นี้เนี่ยคงจะถูกวางโปรแกรมให้เกิดขึ้นใน WrestleMania ปีหน้า ดังนั้นถ้า The Rock หายหัวไม่มาปรากฏตัวตามนัด Dream Match ที่ว่าก็คงจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งก็คงจะทำให้ความยิ่งใหญ่ของ WrestleMania ในปีหน้าเนี่ยลดลงไม่น้อยทีเดียว ส่งผลต่อเรตติ้ง ตอนที่ยังทำมาหากินด้วยการเป็นนักมวยปล้ำอาชีพเนี่ย The Rock ก็คือซุปตาร์ที่มีแฟนๆตามเชียร์กันให้ลืมอยู่แล้วนะครับ ยิ่งพอก้าวเท้าเข้าสู่วงการฮอลลีวูดแล้วกลายเป็นดาราดังเบอร์ใหญ่ ก็ยิ่งมี เอฟ ซี เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว ดังนั้นการเข้าร่วม WrestleMania ในปีหน้าของ The Rock จึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากๆ เนื่องจากจะเป็นสิ่งดึงดูดความสนใจของแฟนๆ แล้วก็สื่อในวงกว้างได้เยอะทีเดียวครับ ต้องบอกว่าแฟนๆนั้นคาดหวังเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ว่า The Rock จะต้องกลับมาปรากฏตัวเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด คือจะเจอกับโรมันเรนก็ได้ หรือจะไฟกับ Cody Rhodes ก็ดี แบบไหนก็ดีกว่าการไม่มาปรากฏตัวทั้งนั้นนะครับ ถ้า WWE ไม่นำ The Rock กลับมา หรือพยายามแล้วแต่นำกลับมาไม่ได้ ก็คงจะเป็นเรื่องเสียหายใหญ่หลวงทีเดียวนะครับ เพราะมันอาจจะส่งผลกระทบต่อเรื่องรายได้แล้วก็เรตติ้ง รวมถึงจำนวนผู้ชมหรือผู้ที่ให้ความสนใจก็อาจจะลดลง โดยเฉพาะถ้าเอาไปเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นปีที่ The Rock มีส่วนร่วมนะครับ สร้างความผิดหวังให้แฟนมวยปล้ำ ถ้าถามว่าศึกใหญ่ไหนใน WWE ที่แฟนๆเฝ้ารอกันมากที่สุด ก็คิดว่าคำตอบน่าจะเป็น WrestleMania นะครับ โดยเฉพาะในปีนี้เนี่ยที่มีการปูเรื่องในเชิงที่ว่า The Rock คงจะมาร่วมแจมอีกครั้งแน่นอน ก็ยิ่งทำให้ความน่าตื่นเต้นเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวเลยครับ ก่อนหน้านี้มันเคยมีข่าวที่ทำให้แฟนๆใจแป้วมาทีหนึ่งแล้วนะครับ ที่มีการรายงานออกมาว่า The Rock เนี่ยจะไม่มีส่วนร่วมกับ WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด แต่หลังจากนั้นก็ตัว The Rock เองนั่นแหละครับ ที่ออกมาแก้ข่าวจนทำให้แฟนๆใจชื้นขึ้นมา ก่อนที่จะมีข่าวตามออกมาอีกทีว่าสถานะของ The Rock ณ เวลานี้เนี่ยคือการไม่มีส่วนร่วมใน WrestleMania ปีหน้าตามที่บอกไป ถ้า The Rock ไม่กลับมาร่วมแจมใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด จริงๆ ก็คงจะทำให้แฟนมวยปล้ำที่สู้สาติดตามเรื่องราวมาอย่างยาวนานผิดหวังไปตามๆกันนะครับ ดีไม่ดีอาจจะทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่สมเหตุผลของเรื่องราวด้วย ซึ่งถ้าไม่สามารถทำให้ The Rock กลับมาปรากฏตัวได้เนี่ย นี่คือสิ่งที่ WWE ต้องยอมรับผลของมันนะครับ และนี่คือความงามไส้ ถ้าหากว่า The Rock ไม่มาร่วมใน WrestleMania ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ สมมุติว่าถ้า The Rock ไม่มาจริงๆเนี่ย บอกได้คำเดียวว่าชิคหายแน่นอน ความสมเหตุสมผลของอะไรหลายๆอย่าง มันก็คงจะพิลึกกึกกือนะครับ อย่างน้อยการมาปรากฏตัวในช่วงท้ายของศึกแบดบลัดก็คงจะเป็นเครื่องหมายคำถามไปอีกนานเลยนะครับว่าทำเพื่ออะไร ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ